สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Grand Theft Auto 3 หรือพูดง่ายๆก็คือ GTA 3 นั่นเอง ฉันรู้จักที่พักแถวนี้ แต่มือฉันเจ็บดังนั้นน้องชาย มาขับรถให้หน่อย โอ้ จะให้ฉันขับรถให้เหรอ โอเค มา มากด F เพื่อขึ้นรถ บึนบึนไปที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตามเส้นทางเลย ต้องเอารถเข้าตรงนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นมาขึ้นมา ปุ๊บ นี่ออกไปจากถนนและเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ววิ่งออกมากันเร็ว ปุ๊บปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถ เอารถพัง อ๋อข้างหน้านี่เอง ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ปุ๊บ นี่คือขับของลุยจิ ใครว่าลุยจิเนี่ยไม่รู้จัก
Wait here, man, while I go
รออยู่ที่นี่ฉันจะเข้าไปคุยกับลุยจิ โอ้ให้รอที่นี่เหรอ รอคนเดียวมันว้าเหวนะเนี่ย รีบๆออกมาล่ะ เอาเอ้ยนึกว่าใครออกมา ไม่ใช่นายนี่นะ ใครอะ
Eight Ball's got some business upstairs.
แปะบอกติดธุระอยู่ด้านบน บางทีนายจะช่วยฉันได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันต้องการให้นายขับรถไปรับ โอ้โห นี่ทำภารกิจนี้สำเร็จเราจะมีเงินแล้ว มีค่าจ้างด้วย อะไรอะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจะขยับรถเดี๋ยวนี้ โอเค โอเค ไปไป โอ้ย เฮ้ย ข้ามถนนดูรถเลยดิ ช้าชิบหาย โอ้ย ช้ามาก ช้ามาก ไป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  ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อยู่ข้างในเหรอ ขอยูเทิร์นหน่อย โอ้ยโอ้ยโค้งไม่พอโค้งไม่พอ มา ขึ้นมา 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 ชิบหาย ต้องมาเส้นนี้ ต้องมาเส้นนี้ โอ้ย โทษที yes เคลียร์แล้วแค่ไปรับมาส่ง หลังจากไปส่งผู้หญิงแล้วเรากลับมาหาลุยจิอีกหนึ่งรอบ ดูซิจะมีภารกิจอะไรให้เรา ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ย ฉันไปส่งแฟนนายให้แล้วนะ
To give you this, so here,
อะไรอะ
take it.
เอานี่มาให้ฉันทำไมเนี่ย
There's a new high on the street. Goes by the name
มีของใหม่ที่นิยมกันในย่านนี้ มีชื่อว่ายาบา ไปเอาไม้เบสบอลตบหน้ามัน และเอารถของมันแล้วไปพ่นสี ฉันต้องการค่าชดเชย ก็คือเอาไม้เบสบอลไปฟาดหน้ามันเหรอ แล้วก็เอารถมันไปพ่นสี แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย โหผู้หญิงรุมตีผู้ชาย นายเอาเหรอ ขอฟาดหน้าสักทีหนึ่ง ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาก็นอนลงไปอีกรอบ เอาไม่ลุกขึ้นมาแล้วเหรอ นี่ไง ฟาด เอาละ ต่อไปก็คือเอารถไปพ่นสี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ร้านพ่นสีอยู่ตรงโน้น พ่นสีอยู่ตรงนี้ โอเค ไปตามเส้นทาง แล้วเอารถไปพ่นสี เอาล่ะ ไม่มีใครรู้จักฉันแล้ว ต่อไปก็ เอารถไปเก็บ เฮ้ยเลย
Hey folks, it's Andy, riding on the Lips 106 Airwaves.
เข้าซอยนี้ เข้าซอยนี้
Today, I'm going to play you some sassy ladies from the 70s, 80s, and 90s. Here's a taste for you.
โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น โอ้โห ได้เงินมา 4,000 ไปเอาภารกิจต่อไปดีกว่า โอเค มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว กลับมาหาลุจิอีกรอบ
I had it on a combo. What am I gonna do?
เฮ้ย คุยอะไรกันอะ
Hey, I gotta talk to you.
เฮ้ ผมมีเรื่อง
All right, Mick, I'll talk to you later.
ที่คุยกับคุณ เอาล่ะมิก
How you doing, kid?
เป็นไงบ้างไอ้หนู
Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty.
ลูกชาย ของดอนโจอี้
Go pick her up at Headline Nights.
เขา ต้องการทำบางอย่างไปรับ
Don't oblige yourself.
เธอแต่
That's the Oppo turf.
ระวังด้วย นั่น เป็น พื้นที่ของ
Then run her over to his garage in Trenton and make
แก๊ง เอารถคันนี้ดีกว่า เฮ้ย นาย ขอรถ ฉันจะเอารถ ไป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  กด H เอาเมื่อไหร่จะออกมา ว้าว เสื้อเขียวเลย
You're working regular for Luigi now, huh?
ตอนนี้นายทำงานให้รุจิเหรอ มันถึงเวลาแล้ว ฉันต้องการมีคนขับรถ เอา โอ้โห ฉันพามาทางลัดละกัน โอเค ถึงที่ คุณผู้หญิง นี่
Joey!
โอ้โชวี่
Am I gonna get to play with your big ends again?
ฉันจะ ได้จัดชุดใหญ่กับคุณแล้ว
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
ลูจิบอกว่าคุณเชื่อถือ
Hey, I'm Joey.
ได้
Luigi said you were reliable, so come back later.
คุณอาจ จะมีงานที่ต้องทำ
There might be some work for you.
ไปเลย
All right?
คุณต้องไปแล้ว โอ้โห พอพามาส่งเสร็จ ก็ไล่กลับแถมให้เงินแค่100เอง เฮ้ย1,000 เอาเลยครับ เป็นไงบ้างกับเกม Grand Theft Auto 3 สำหรับวันนี้เราก็ขอจบภารกิจไว้เพียงเท่านี้ และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เอาละวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.